สวัสดีวันวาเลนไทน์เดย์ค่ะ วันนี้นะคะ ส้มก็จะมาทำดอกกุหลาบนะคะ แต่เป็นดอกกุหลาบเหรียญโปรยทานนะคะ จากริบบิ้นนะคะ สวยๆแบบนี้เลย โดยที่เราจะมีอุปกรณ์แค่เพียงริบบิ้นค่ะ เงินเหรียญบาทหรือเหรียญ2บาท5บาทได้นะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ โดยลายดอกกุหลาบนี้นะคะ เป็นดอกกุหลาบแบบง่ายนะคะ ส้มจะมาตัดริบบิ้นให้ได้4เส้นค่ะ เส้นหนึ่งก็1ไม้บรรทัดนะคะ 30 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ตัดไปค่ะให้ได้4เส้นค่ะ สุขสันต์วันแห่งความรักนะคะ ใครที่มีความรักดีๆ รักษาไว้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาพับริบบิ้นลง ไม่พับครึ่งนะคะ พับลงประมาณ3/4ค่ะ เส้นด้านหน้าจะสั้นกว่าด้านหลังนะคะ พับไปเลย4เส้นค่ะ ด้านหน้าจะสั้นกว่านะคะ จากนั้นเราจะนำริบบิ้นนะคะมาไขว้กันแบบนี้ค่ะ เส้นด้านหลังก็สอดนะคะ ให้เป็นแบบไขว้กันนะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ เหรียญโปรยทานสามารถโปรยได้ในงานบุญต่างๆ งานบวชนะคะ รวมไปถึงงานขาวดำก็ใช้เหรียญโปรยทานเช่นเดียวกันนะคะ ใส่เหรียญบาทก็ได้เหรียญ2บาท เหรียญ5 เหรียญ10 เอาตามที่เราชอบเลยค่ะ จากนั้นค่ะ วางเหรียญแล้วเราก็จะพับริบบิ้นไขว้แบบนี้นะคะ ไขว้แล้วก็สอดเก็บค่ะ กดให้แน่นนะคะ จากนั้นก็พลิกกลับค่ะ เราจะเห็นเป็นเหรียญใช่ไหมคะ ส่องไปเห็นเหรียญ เราจะสอดริบบิ้นเพื่อเก็บเหรียญนะคะ สอดเข้าไปตามช่องแบบนี้เลยค่ะ ส้มทำเหรียญโปรยทานไปร่วมทำบุญในงานบุญเป็นงานบวชนะคะ หลานของเพื่อนนะคะ ก็ทำเท่าที่ทำได้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำปลายสอดเข้าแบบนี้ค่ะ เพื่อทำมุมนะคะ ตามแบบที่ส้มทำจะเป็นแบบง่ายนะคะ เส้นนี้ค่ะสังเกตดูเส้นนี้นะคะเราจะโค้งกลับมาแล้วก็สอดเข้าไปตรงมุมนะคะตรงนี้จะมีเป็นช่องนะคะเสียบเข้าไปเลย ค่อยๆดึงเบามือนะคะเพราะว่าริบบิ้นบางทีเขาจะ แตกง่ายค่ะพับง่ายแตกง่ายแบบนี้นะคะ ทำมุมก็จะได้แบบนี้ค่ะ ทำให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีช่องค่ะเสียบเข้าไป เหรียญโปรยทานจะมีหลายรูปแบบเลยนะคะ แบบตะกร้อก็สวยนะคะน่ารักดีค่ะ เดี๋ยวคราวต่อไปจะมาทำแบบตะกร้อให้ดูนะคะ ตะกร้อหรือว่าแบบสามเหลี่ยม แบบดาวกระจาย มีหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ครบ4ด้านแล้วนะคะก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำ ริบบิ้นนะคะปลายริบบิ้นที่ เสียบขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะมี4เส้นใช่ไหมคะจับเรียงค่ะ1 2 3เรียงไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นบิดนิดหน่อยค่ะ บิดนิดเดียวค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำริบบิ้นนะคะเส้นนอกสุดนะคะ โค้งกลับนะคะแล้วก็เสียบลงตรงช่องค่ะช่องตรงนี้ค่ะ เสียบลงไปเลย แล้วก็ดึงปลายออกมาค่อยๆดึงค่ะยังไม่ดึงแน่นนะคะ เส้นต่อไปค่ะทำเหมือนกันค่ะ พลิกกลับค่ะแล้วก็เสียบลงตรงช่อง ช่องถัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเสียบนะคะเดี๋ยวริบบิ้นฉีกมันจะทำยากขึ้นนะคะ เสียบลงไปแล้วนะคะจะเห็นมีปลายโผล่ตรงนี้นะคะ ด้านล่างแล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นถัดไปนะคะ ถัดไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ส้มก็ทำไม่ได้เก่งอะไรนะคะส้มก็ เพิ่งหัดทำเหมือนกันค่ะแล้วก็ทำไม่ได้สวยเท่าไหร่ค่ะก็ พอได้ร่วมทำบุญนะคะ งานบุญงานบวชแบบนี้นะคะงานสวดใช้ได้ค่ะ ถัดไปนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ พลิกกลับแล้วก็เสียบลงช่อง ตอนนี้ครบแล้วนะคะ เราจะค่อยๆจัดดอกนะคะ จัดกลีบดอกค่ะ โดยการดึงให้กระชับขึ้นค่ะ ค่อยๆดึงให้กระชับแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมคะ สวยไหมคะ จัดแล้วเราก็จะตัดด้านข้างนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ วิธีตัดก็ได้หลากหลายเลยนะคะ ทำเป็นแฉกก็ได้นะคะ ใช้กรรไกรที่เป็นฟันเลื่อยฟันหยักตัดนะคะ ก็ง่ายก็สวยค่ะ กรรไกรของส้มนะคะ ไม่คมเท่าไหร่นะคะ ส้มจะตัดแบบแฉกแบบนี้นะคะ เป็น2แฉกในริบบิ้นเส้นเดียวนะคะ สำหรับวันนี้ตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 ตรงกับวันวาเลนไทน์นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านมีความสุข มีความรักก็ทนุถนอมซึ่งกันและกันค่ะ ความรักจะได้ยืนยาวให้เกียรติกัน รักกันต้องให้เกียรติกันนะคะ ยินดีด้วยกับทุกๆท่านที่กำลังมีความรัก หรือมีความรักอยู่แล้วนะคะ ก็รักษาความรักดีๆไว้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกกุหลาบสวยๆค่ะ ลาไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ